สวัสดีครับ วันนี้มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เกี่ยวกับอาการเครื่องนี้นะครับผม Enable นะครับผม Error Enable นะครับผม50นะครับดูนะครับผมมัน Error นะครับ Print Enable 50นะครับโค้ดเป็น Enable 50 อาการนี้นะครับถ้าปกติเนี่ยโค้ดนี้นะครับก็คือ1นะครับตลับมันวิ่งแล้วมันมีอะไรติดแล้ววิ่งแล้วสะดุดนะครับไอตรงหัวพิมพ์เลยนะวิ่งแล้วสะดุด ตรงนี้ผมก็หาดูแล้วนะครับ มันก็ไม่มีอะไรติดนะครับ การวิ่งการทำงานสาย encoder ก็ไม่ได้สกปรกนะครับ สายเซ็นเซอร์ก็ไม่ได้สกปรกนะครับ ปั๊มก็ไม่ได้เสีย ปั๊มก็ไม่ได้ติด อาการนี้ผมก็หาอยู่นานนะครับ ผมมาดูกันว่า อาการนี้ครับก่อนที่มันจะเกิดอาการนี้อาการมันเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะยกเซ็นเซอร์ขึ้นนะครับ ผม มีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะปิดเซ็นเซอร์ลงไปนะครับนี่นะฮะ พอปิดเซ็นเซอร์ลงไปนะครับ ดูนะครับ เครื่องมันทำงานนะครับ ครับ มันก็หมุนอย่างเงี้ยครับ ตลับมันก็ไม่วิ่งนะตลับมันก็ขยับตึ๊กๆมันเหมือนมีอะไรติด แต่มันไม่มีอะไรติดนะอันนี้ผมหาดูแล้วนะครับ แต่อาการนี้ผมเจอแล้วนะ ผมรู้ว่าเป็นที่ตัวไหนแล้วนะครับ อันนี้ผมจะมาทำให้ดูว่ามันหายจริงไหมนะครับผม เห็นไหมครับหัวพิมพ์มันไม่ขยับออกมาแล้วมันขึ้นนะครับ นี่ครับ ฟ้อง error นะครับ enable 50 นะครับผม Printer enable 50ก็คือเหมือนฟ้องว่าเนี่ยครับ เหมือนฟ้องว่ากระดาษมันติดหรือหัวพิมพ์มันวิ่งแล้วมันวิ่งไม่ได้นะครับ มันไม่ขยับออกมาจากชุดปั๊มนะครับผม ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาชี้จุดเสียให้นะครับ ที่ผมเจอนะสำหรับอาการเครื่องนี้นะครับ เปิดแฟลชก่อนนะครับ เพื่อนๆเห็นตัว feed encoder feed จานกลมตรงนี้ไหมจานแผ่นกลมตรงนี้ครับ มันยืดออกมานะครับ อาจจะเกิดจากการกระแทกนะครับ ของตัวหัวพิมพ์นะครับทำให้มันขยับออกมานะ ตัวนี้นะมันขยับออกจากแกนนะครับ ผมเดี๋ยวผมจะขยับเข้านะครับ ผม เนี่ยใช้ไขควงปากแบนนะครับ อย่าให้มันขูดจานนะครับ ผม อย่าเข้าไปแล้วดันเข้านะครับ ผม นี่นะครับ จานกลมนี่นะฮะมันขยับห่างนะครับ มันทำให้ตัว อ่านค่ามันเพี้ยนนะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะยกเซ็นเซอร์ขึ้นใหม่นะเดี๋ยวจะปิด ลงไปใหม่นะครับผม เดี๋ยวมาดูกันว่าตลับมันจะขยับออกมาไหมนะครับผม ดูว่าอาการ error จะหายไหมนะครับ เห็นไหมครับ คราวนี้แต่หัวพิมพ์วิ่งได้แล้วเห็นไหมครับ ผมหาอยู่ตั้งนานนานนะครับ อาการนี้ว่าเอ้ยมันเกิดจากสาเหตุไหนวะนะครับ ผม เนี่ยมันขยับออกมาแค่นิดเดียวเองนะฮะ ตรงนี้ครับผม มันทำให้เซ็นเซอร์อ่านค่ามันเพี้ยนนะครับ คราวนี้เครื่องเห็นไหมไม่ error แล้วครับ เห็นไหมเดี๋ยวผมจะลองปริ้นดูนะครับ เห็นไหมครับ ปริ้นได้ปกตินะครับผม นี่นะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผม เนี่ยปริ้นออกมาไม่มีอาการ error นะครับ ก็คือ enable 50 ที่ผมเจอนะครับ ก็คือนี่แหละ จานเนี่ยฮะ เฟืองตัวนี้ครับ มันขยับห่างเกินไปนะครับ มันทำให้ เกิดอาการ error นะครับผม ถ้าใครเคยเจออาการแบบนี้ก็ลองแก้แบบนี้ดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยแล้วกันนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ